สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีชุดเซตยาวๆเลยนะคะ เป็น EP ที่ 268 หรือ 268 นะคะ 1 เซตจะมี 5 กระถางเป็นโปร 4 แถม 1 นะคะ ราคา 169 บาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางเลยนะคะ ไม้จะอยู่ในกระถาง 4 นิ้ว 4 กระถางนะคะ แล้วตัวที่แถมก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดเช่นเดิมนะคะ กระถาง 2 นิ้วบ้าง 3 นิ้วบ้างค้ากันไปเนาะ ก็ ใน 1 กระถางก็จะมีเป็นฟอร์ม 2 ต้นบ้าง 3 ต้นบ้างค้ากันไปนะคะ ต้นที่แถมเนาะ 4 แถม 1 นะคะ 169 บาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 30 พฤษภานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 31 พฤษภานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ ไม้ทุกตัวที่มีชื่อ ปูจะแถมป้ายชื่อสีขาวแบบนี้ให้ ทุกต้นนะคะสำหรับไม้มีชื่อเนาะส่วนลูกไม้เมล็ดไม่มีนะคะ ก็ แจ้งก่อนว่าก่อนแกะเนาะบางต้นครอบขวด บางต้นครอบแก้วปูก็จะติดแบบนี้ให้ ไม่แก้วก็ขวดนะคะ ก็ดูก่อนเอาทิ้งด้วยเนาะเผื่อบางท่านได้ไปแล้วไม่รู้จักชื่อ ไม่มีป้ายชื่ออย่างเงี้ย คือปูจะแถมแบบนี้ให้ไปนะคะ ก่อนรับชมขอโทษค่ะรับชมแต่ละเซตเนาะปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีนะคะ มาแนะนำนะคะ1ชุดจะมี4ตัวจบครบในชุดเดียวนะคะ เหมาะสำหรับช่วงหน้าฝนเนาะ ถ้าซื้อพร้อมชุดเซตก็บวกเพิ่มไปอีกแค่70 บาทนะคะ ถ้า ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวแบบโอน1ชุด90 บาทปลายทาง100นะคะ สุดคุ้มเลย3ชุด200 บาทรวมส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่1กันเนาะ เซตที่1กระถางที่1ตัวนี้จะเป็นหนุมานเผาลงกานะคะ จะเป็นต้นของอาจารย์เสริมเนาะที่สวนจะมี2ตัวนะคะ ตัว original กับตัวนี้นะคะ ทรงใบเขาแตกต่างกันมากนะคะเนี่ยไซส์ก็ประมาณนี้นะคะนี่ หนุมานเผาลงกา กระถางที่2มงกุฎจักรพรรดินะคะด่างทุกใบด่างสวยๆเลยนะคะเนี่ยไซส์ก็ประมาณนี้ กระถางที่3จะเป็นยักษ์นิลเอกคู่กับโฉมปราณนะคะ ยักษ์นิลเอก2ต้นโฉมปราณ1ต้นนะคะ ไม้เก่าทั้งคู่นะคะ3ต้น2ชื่อใน1กระถางนะคะ กระถางที่4ตกโตนะคะตกโตตกโตลายตัวนั้นนะคะเนี่ยกระถางที่4 กระถางที่5ต้นแถมนะคะ ต้นแถมวันนี้ปูมีให้ดูในเซตเลยนะคะนี่2ต้น2สี2หน้านะคะเซตที่1นะคะเซตที่1ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยสักเซต2เซตนะคะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะเซตต่อไปเซตที่2นะคะกระถางที่1จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะไม้ด่างใบกลม นี่นะคะบางต้นก็ up size ได้เลยนะคะบางต้นก็อีกสัก อาทิตย์2อาทิตย์ค่อย up นะคะกระถางที่2วันเสาร์นะคะวันเสาร์ หน้าเข้มแบบนี้เลยนี่นะคะวันเสาร์นะคะตับวันนะคะ กระถางที่2กระถางที่3ตกโตนะคะตกโตลายตัวนั้นนี่ ก็ up size ได้เหมือนกันนะคะตกโตนะคะกระถางที่3กระถางที่4 2ต้น2ชื่อใน1กระถางนะคะจะเป็นกระบี่นายร้อยคู่กับสบายนางฟ้านะคะ นี่นะคะคุ้มๆเลย2ต้น2ชื่อนะคะ กระถางที่5ต้นแถม2ต้นนะคะนี่ เซตที่2นะคะเซตที่2เซตต่อไปเซตที่3นะคะ กระถางที่1ตับเดือนเดือนมกราคมนะคะนี่ มกราคมกระถางที่1กระถางที่2ตับวันวันเสาร์นะคะวันเสาร์นี่ กระถางที่3ตัวนี้จะเป็นเอกวาดอร์คู่กับพระโมคคัลลานะนะคะบอนกาบกับไม้ม่วงนะคะนี่เอาไปแยกปลูกได้นะคะก็อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้เนาะค่อยแยกเขานะคะเนี่ย กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะเท้าหิรันนะคะกระถางที่4กระถางที่5มี3ต้นนะคะ3ต้นมีน่าจะ3หน้าเลยนะคะเนี่ย ลูกไม้เมล็ดนะคะเซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะ กระถางที่1จะเป็นแหลมทองบอนกาบนะคะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะแหลมทองนะคะ โตขั้นสุดคือสวยมากนะคะหน้าเขาก็จะกัดสีออกมานะคะแหลมทองกระถางที่1กระถางที่2หนุมานเชิญธงเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะเชิญธงโตมาเต็มที่ก็กัดพื้นสวยเหมือนกันนะคะหนุมานเชิญธง กระถางที่3ตัวนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้าเป็นฟอร์ม2ต้นเหมือนกันนะคะเนี่ย หนุมาน ตัวเนี้ยโตเต็มที่สวยนะคะยิ่งปลูกเป็นกอกระถางใหญ่ๆสวยมากนะคะ ที่สวนตอนนี้ มันกอใหญ่จัดก็เหมือนใบล่างๆก็เหมือนจะ ร่วงโรยนะคะแต่สวยนะคะโตเต็มที่เนาะกระถางที่4ตัวนี้จะเป็นไนมันปืนยาว โตมาจะกัดแดงกว่านี้นะคะโตเต็มที่เนาะไม้เก่านะคะไนมันปืนยาว กระถางที่5กระถางแถมนะคะมี ประมาณ3ต้นนี่นะคะ3ต้น เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะกระถางที่1จะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดเงินกำเนิดทองเนาะชื่อเป็นมงคลนะคะ มีติดบ้านไว้นะคะกำเนิดทรัพย์กระถางที่1กระถางที่2ตกโตลายตัวนั้นนะคะนี่ตกโต กระถางที่3ตัวนี้จะเป็นบอนเก่านะคะป้ายชื่อปูก็จะเขียนว่าบอนเก่าให้นะคะทรงใบเขาสวยนะคะไม้ตัวนี้ เขามีชื่อแต่ตอนซื้อมาคือป้ายมันจางเนาะ ก็เลยจำชื่อไม่ได้ก็เรียกเป็นบอนเก่ามาตลอดนะคะ กระถางที่4ทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ใครเคยเห็นก็จะรู้ว่าความสวยเขาจะมาตอนโตเต็มที่นะคะ เนี่ยตอนนี้เป็นหน้าเขียวเลยยังไม่กัดนะคะ เลี้ยงไปอีกสักพักหนึ่งนะถึงจะกัดหน้าออกมาให้เนาะ2ต้นในกระถางนะคะทศกัณฐ์ กระถางที่5 3ต้นเลยนะคะ3ต้นเนี่ย3ต้นเซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะกระถางที่1ตัวนี้จะเป็นเพชรพญามังกร ใครอยากเห็นต้นแม่ดูได้เลยนะคะที่ขึ้นให้เนาะ โตมาใบจะใหญ่กว่านี้แล้วก็หน้าเขาจะกัดลายแบบนี้เลยนะคะนี่ เพชรพญามังกรนะคะชื่อเพาะชื่อดีนะคะกระถางที่1กระถางที่2สุดปรารถนานะคะนี่หน้ากัดลายมาละ ส่วนตัวลืมชื่อก็ต้องโตอีกพักหนึ่งนะคะถึงจะกัดหน้าออกมานะคะ สุดปรารถนากับลืมชื่อนะคะ กระถางที่3พันดาวนะคะนี่ เม็ดดาวเริ่มมาแล้วนี่นะคะพันดาว กระถางที่3กระถางที่4พญาสุรเสนไม้เก่า นี่นะคะหน้าก็จะเริ่มออกมาเป็นบางต้นมี2ต้นในกระถางนะคะไม้เก่าเนาะพญาสุรเสนนะคะมี2ต้นในกระถาง กระถางแถมที่5มี กี่ต้นเอ่ยประมาณ2ต้น3ต้นนะคะเนี่ย นี่นะคะ เซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะกระถางที่1มณีมรกตนะคะในด่างสวยๆเลยไซส์ก็ประมาณนี้มณีมรกตนะคะกระถางที่1กระถางที่2ราศีพฤษภนะคะบอนกาบ กระถางที่3ก็บอนกาบเป็นตรีเพชรนะคะตรีเพชรโตมาสวยนะคะไม้ตัวนี้ตรีเพชร กระถางที่4ก็บอนกาบตัวนี้เป็นเทพนาคานะคะหน้าเข้มๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเทพนาคา กระถางที่5ก็ประมาณ3ต้น4ต้นนะคะตีเป็น3เนาะเนี่ยต้นนี้ออกเป็นป้ายเป็นด่างชมพูนะคะนี่ นะคะ เซตที่7นะคะเซตที่7 เซตต่อไปเซตที่8นะคะ กระถางที่1จันทโครบนะคะ ตัวนี้ชอบแดดได้แดดก็จะกัดหน้าเป็นชมพูนะคะ เป็นไม้เก่าอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นไม้กัดสีเนาะจันทโครบนะคะ กระถางที่2เทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งนี่ ด่างแบบนี้เลยเทพสายรุ้งนะคะ กระถางที่2กระถางที่3ก็บอนเก่าเป็นชินบัญชรนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ ใคร เลี้ยงแล้วชอบนะคะ เนี่ย จัดได้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอเลย2ต้นนะคะ กระถางที่4ก็ตัวนี้มี3เลยเป็นพญาสุรเสนนะคะ ไปปลูกเป็นกอได้เลยนะคะ ไม้เก่าตัวนี้สวยนะคะ3ต้นเลยพญาสุรเสน กระถางที่5นี่ประมาณ3ต้นนะคะ ลูกไม้ นี่นะคะ เซตที่8นะคะ เซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะ จะเป็นเทพพนมนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยต้นแม่เป็นป้ายชมพูออกมานะคะ ผ่าจากต้นแม่ต้นนี้เนาะ นี่นะคะ เทพพนมนะคะ กระถางที่1กระถางที่2เทพนาคานะคะ บอนกาบหน้าเข้มๆนะคะ เทพนาคากระถางที่2กระถางที่3จะเป็นในเมืองนะคะ จะมีหน้าแดง1หน้าเขียว1เนาะนี่นะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ ในเมืองนะคะ กระถางที่3กระถางที่4ทรัพย์เศรษฐีนะคะ มีติดบ้านไว้เนาะเป็นมงคลนะคะทรัพย์เศรษฐีนะคะ กระถางที่4กระถางที่5 2ต้นในกระถางนะคะ เซตที่9นะคะ เซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะ ก็เป็นบอนเก่า แต่ตัวนี้ไม่ใช่บอนเก่าเนาะตัวนี้เป็นทวาทศมาศ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ตัวนี้ ทวาทศมาศนะคะ กระถางที่1เอาออกให้ซะ กระถางที่2ค่ะหนุมานเชิญธง2ต้นในกระถางนะคะหนุมานเชิญธงนะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่3เป็นไม้เก่าประชานะคะ ไม้ชมพูกระดูกขาวเนาะลูกมาแล้ว1นะคะ เนี่ยก็มี2ต้นในกระถางนะคะ ประชานะคะ ไม้เก่า กระถางที่4พลักษ์นะคะ ลูก2นี่นะคะ หน้าโตเต็มที่ พลักษ์นะคะ มี3ต้นในกระถางเลย กระถางที่5ตัวนี้ก็มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่ เซตที่10นะคะ เซตที่10เซตต่อไปเซตที่11กระถางที่1กำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดทรัพย์ กระถางที่1นะคะ กระถางที่2เอกวาดอร์นะคะ ไม้ม่วงเนาะนี่นะคะเอกวาดอร์กระถางที่2กระถางที่3ชินบัญชรไม้เก่านะคะ เดี๋ยวหน้าเขาก็จะกัดมาตอนโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ กระถางที่3กระถางที่4เศรษฐีพันล้านนะคะนี่ ด่างเยอะบ้างด่างน้อยบ้างแต่ด่างทุกใบนะคะ กระถางที่4กระถางที่5 3ต้นในกระถางนะคะ3ต้น เซตที่ 11 นะคะ เซตต่อไปเซตสุดท้ายของวันนี้นะคะ เซตที่ 12 กระถางที่ 1 เป็นสีพนมมาศ ไม้ด่างใบกลมนะคะ สีพนมมาศนี่ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 ตกโตลายนะคะ มี 2 ต้นในกระถางเนาะตกโตนะคะ 2 ต้นในกระถาง กระถางที่ 3 ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ไม้ด่างใบกลม กระถางที่ 4 ชลบุรีมี 2 ต้นในกระถางนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ 2 ต้นในกระถาง กระถางที่ 5 มี ตีเป็น 2 แล้วกันเนาะ 2 ต้น 2 สี 2 หน้านะคะ เซตที่ 12 นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมดเลย 12 เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ